นี่ครับนี่ครับผมโอ้โห นี่ ทุกคนครับ ดูปลานิลครับ ไซส์นี้โอ้โหยังแจ่มมาครับหมานจัดครับดอกนี้ อือหือ ผมว่าคลองนี้นะ ปลาหมอคางดำเพียบแน่ครับผม นะขึ้นมาแล้ว หนึ่งตัว ไม่น่าพลาดครับโอ้โห ซัดเต็มข้อล่อเต็มแข้งครับดอกนี้ อือหือ โอ้โห ซัดเต็มข้อล่อเต็มแข้งครับเก็บเรียบยกฝูง ใส่ลูกครับผมทั้งนั้นเลย ลุ้นกันนะครับหมายนี้เป็นไง สวยครับ ดูเหมือนว่าจะมีปลานะหมายนี้นะ เป็นไงครับผม มีไซส์ไหม โอ้โห เต็มยวงครับดอกนี้โอ้โห โอ้โห โอ้โหไม่อยากจะเชื่อเลยครับผม เต็มยวงมาครับผมเดี๋ยวพามาดูดอกนี้โอ้โหหวานแบบจุ่มๆหวานไม่ค่อยบานด้วยนะครับผมเดี๋ยวมาดูกัน นี่ครับนี่ครับผมโอ้โห นี่ ทุกคนครับ ดูปลานิลครับ ไซส์นี้โอ้โหยังแจ่มมาครับหมานจัดครับดอกนี้ อือหือสุดๆ แปดศอกห้าเซนทำงานแล้วครับผม ปลาหมอคางดำก็เยอะนะ เดี๋ยวมาดูนะครับผลงานดอกนี้นะครับนี่ปลานิลนะครับไซส์อย่างสวยนะครับผมโอ้โห ที่แรกผมไม่คิดว่าจะมีตัวนะหวานแบบไม่ค่อยได้แบบมีลุ้นเลย นี่ อันนี้ปลาหมอคางดำครับเจ้าเก่าเจ้าเดิม มีทุกที่ เก็บครับผม โอ้โห นี่ปลานิลครับไซส์สวยๆผมว่าหมายนี้มีลุ้นนะผม ตามลุ้นกันต่อเลยครับทุกคน โอ้โห ดอกเดียวรู้เรื่อง ไปครับลุยต่อครับผม หว่านข้างๆกันนะครับ เมื่อกี้เนี่ยเต็มคาราเบลเลยอะ มีเวิร์กนี้อีกนะครับ หว่านได้ป่าวะ น่าจะได้นะครับ สวยครับดอกนี้เต็มสุดครับผม กระโดดนะครับ กระโดดแล้วหนึ่ง อุ้ยมีตึกตึกตักตักนะครับทุกคน เป็นไงครับดอกนี้ โดดครับมีโดด ตึบตึบตับตับครับผม เอามาแล้ว อุ้ย ดอกนี้ เต็มคาราเบลอีกเหมือนเดิมครับผม โอ้โห นี่นะครับ ดูดิ ปลาหมอคางดำเรียบนะครับปลาตะเพียนก็มีนะครับผม เดี๋ยวผมก็จะเก็บนะครับแล้วก็คัดเอาตัว ไซส์พอกินนะครับกลับบ้านส่วน ปลาหมอคางดำแล้วก็ตัวอื่นเนี่ย แต่ถ้าเกิดว่ามีใครสนใจนะครับ อยากได้ผมก็แจกแบ่งไปนะครับ ว่าเอาไปบ้านนี่ทำไม่หวาดไม่ไหวแน่ ดูดิ ขนาดนี้เลยอะ เขาคอนเซปต์เขาบอกว่าตอนหว่านโคตรมัน ตอนปลดเนี่ยโคตรซวยเลย <laughs> รู้เรื่องครับผม แต่ก่อนนี่ปลานิลตัวใหญ่เยอะมากนะครับแถวนี้นะครับ หืม เก็บครับทุกคน เรียบร้อยครับผม ลุยต่อครับผม หมายนี้ก็สวยนะครับ ต้องหว่านแล้วล่ะทุกคน ถ้าเป็นหมายแคบๆนะครับ แนะนำนะครับผม หว่านแบบไทยนะครับดีกว่า ผม หว่านได้ทั้งสองอย่างนะครับ เรียบร้อยครับ ไปครับผม สวยครับ หว่านยากนิดนึงนะครับผม มันมีป่าด้วยนะครับ อ่ามา ขอตัวไซส์บิ๊กหน่อยจะได้ต้มครับ เป็นไง อู้ มาไหม โอ้โห มีแต่ปลาหมอคางดำเลยว่ะทุกคน เพียบเลยครับ หมายนี้ก็ น่าจะมีทีเด็ดครับ ไปตามลุ้นกันนะครับผม สวยครับ ตรงนี้หวานไกลด้วยนะครับผม มีเปล่า มีไหมครับ มีไหม โอ้โห ปลาหมอคางดำ เพียบอีกแล้วว่ะ แต่ก่อนหมายนี้นี่ปลาปลานิลนี่เยอะมากนะปลาหมอเทศนะครับทุกวันนี้เจอแต่ปลาหมอคางดำแล้วนะครับผมดูนะครับ โอ้โห นี่ไงนะครับผม ให้เห็นจักจ๋าเลยครับปลาหมอคางดำมันเยอะจริงๆทุกคน ดูนะครับ สมุทรปราการ บางพี ปีหน้า จะมีปลานิลกินหรือเปล่า ดูนะ โอ้โห เยอะขนาดนี้ ดูนะครับโอ้โห ไปลุยกันต่อครับผม ลุยกันต่อนะครับผมกับแหปากนี้นะครับ แปดศอกห้าเซนนะครับทุกคน หวานสวยครับ ดูนะครับมีตัวหรือเปล่า อุ้ย มีชนครับ กระโดดออกไปแล้วหนึ่ง มีไหม หนักอยู่นะครับ เป็นยังไงบ้างครับอุ้ย มาแล้วครับ มาแล้วครับผมดอกนี้เดี๋ยวพามาดูนะครับผม ดอกนี้นะครับ ดูนะครับโอ้โหปลานิลไซส์สวยมากครับผม เต็มครับเป็นพวงเลยครับดอกนี้ สุดจัดครับ นี่ครับปลดแหเรา ปลาตะเพียนก็มีนะครับผม นี่นะครับผมปลานิลนะครับไซส์สวยๆนะครับเก็บอีกหนึ่งนะครับนี่ ดูปลาหมอคางดำนะครับ ไซส์ใหญ่มาก นี่ครับ ปลาตะเพียนก็มีนะครับปลาตะเพียนครับผม นี่ คางดำเพียบครับ แต่ถ้าไซส์สวยก็โอเคนะ นี่ครับ เก็บครับ นี่ เรียบร้อยครับผม ไปครับผม ขึ้นไปหว่านบนสะพานกันบ้างครับ หว่านริมตลิ่งหลายดอกแล้ว เริ่มเหนื่อยแล้วนะครับผม มีตัวเปล่า มีตัวไหม สวยครับ อุ๊ยมีนะครับผม มีชนนะครับ มีชนนะครับผม ยังไงว่า เป็นไงครับ โอ้โห เต็มคาราเบลครับผม ดอกนี้ปลาตะเพียนก็มีนะครับตะเพียนสามนั่นด้วยนะครับผม หมายนี้ทีเด็ดจริงๆนะครับผมแต่ส่วนใหญ่นี่ ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นปลาหมอคางดำนะครับถ้าส่วนใหญ่นะครับ ปลาอย่างอื่นนี่มีน้อยมาก ปลาตะเพียนนะครับเก็บครับ ตะเพียนสอง ปลาหมอคางดำหนึ่ง คางดำสอง ตะเพียนหนึ่ง อันนี้ปลาหมอมายันนะครับผมเก็บครับ ครับผมเดี๋ยวมาสรุปผลงานหมายนี้กันครับผม หมายนี้ก็ลุยเดี่ยวอีกเช่นเคยนะครับผมก็รู้สึกสนุกดีนะครับนานๆทีได้ออกมาออกกำลังกายด้วยนะครับผมปลาส่วนใหญ่ที่ได้นะครับ ก็จะเป็น นี่นะครับผมปลาหมอคางดำซะส่วนใหญ่ครับนี่ ก็จะไซส์ประมาณนี้เลยครับปลาหมอคางดำเยอะมากจะบอกว่าเยอะมากนี่ไซส์ห้าเซนนะครับถ้าผมเอาสองสองเซนสามเซนลงไปนี่ผมบอกเลยว่า เต็มคาราเบลครับผมนี่ ปลาตะเพียนครับ ได้อยู่นะครับผมนี่เอาไปลาบ มีปลานิลตัวใหญ่หรือเปล่า มีไหม ส่วนปลานิลตัวใหญ่นะผมก็ได้อยู่ สองสาม ตัวนะครับแต่มันไม่เยอะนะครับทุกคนทุกวันนี้มีแต่ปลาหมอคางดำหมดแล้วครับสำหรับแหที่ผมใช้นะก็จะเป็นนี่นะครับผม นี่นะครับแปดศอก ห้าเซนนะครับผมสนใจก็สั่งซื้อได้นะครับที่ Shopee นะครับ Lazada ได้เหมือนกันนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ